ของใส่บาตรแก้กรรม เงินขาดมือ เสริมบารมี หนี้สินหมด เงินใช้ไม่ขาดมืออานิสงส์ของการใส่บาตรในตอนเช้า สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แนะใส่บาตรตอนเช้าแบบนี้ แก้กรรมตัวเอง ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น โอวาทธรรม หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญแนะใส่บาตรตอนเช้าแบบนี้ แก้กรรมตัวเองได้ ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น การตักบาตรประเพณีชาวพุทธถือกันว่า เป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนบุญกุศล ให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยโดยเชื่อกันว่า อาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับ ด้วยการทำบุญตักบาตร จะสมบูรณ์ต้องมีองค์ประกอบดังนี้ คือผู้ให้ต้องเตรียมใจให้พร้อม ก่อนถวายขณะถวายหลังถวาย ผู้รับคือพระภิกษุ สามเณร มีข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามตามพระธรรมวินัย และสิ่งของที่ถวาย จะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่ง ที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหาร หรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้งมาถวายพระ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย ท่านพระธรรมสิงหบูราจารย์ หลวงพ่อจรัญแนะนำว่า ก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรมด้วยการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร ผู้พาลทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้งให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้พระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้ามีเดชมีปัญญา โภคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรมตามบุญวาสนาที่ได้ทำมา จากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทิน และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ วิญญาณศัตรูหมู่มารหมู่พาลเช่นมนุษย์ หุ้นส่วนเพื่อนในครอบครัวทุกภพทุกชาติ เอ่ยชื่อได้ยิ่งดี ขอให้อโหสิกรรมขอให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้เถิน ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทรายดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทราย ดิน เจ้ากรรมนายเวร ตามเมล็ดข้าวสารตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรมหลุดขาดจากกันณบัดนี้เดี๋ยวนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมากๆ ขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่น จนลืมให้ตัวเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมีแก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยและให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโสเลย อายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วย จะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น ทานพระธรรม สิงหบูราจารย์แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง วันละร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายร้อยเท่า ร้อยวิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิตด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี และอุทิศส่วนกุศลจากจักระหก หรือบริเวณตาที่สามที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อย จะได้ผลมาก อุทิศบุญ ใช้กับผู้ตายนำส่งบุญ ใช้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศล ใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนลูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น มี ซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาที่เราทำบุญ หรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นการใส่บาตร การถือศีล แล้วการพูดคุยที่ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ธรรมทาน การร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว ให้กับหิ้งพระพุทธ การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญทางกุศล การกวาดใบไม้ทำสวน ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองพร้อมนามสกุล เกิดวันที่เท่าไร ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขาร วิญญาณของลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย บุญที่ทำ เช่น การใส่บาตร ถือศีลสวดมนต์ให้ทาน ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงานการเงินและความรัก ให้ลูกมีเดชปัญญาโภคะ ความสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมาทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาลคือมนุษย์ เช่นบริวารญาติมิตร คนรับใช้ บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้ว ขอให้ อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกันณบัดนี้ เดี๋ยวนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นเต็มขั้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ด้วยบุญที่ทำนี้เถิด สาธุ ก่อนตักบาตรควรอธิษฐานโดยนั่งหรือยืนก็ได้ แล้วแต่สถานที่จะอำนวย ยกสิ่งของที่จะถวายขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วอธิษฐานตามที่ต้องการ ที่ชอบธรรมเป็นภาษาใดก็ได้ จะว่าในใจหรือออกเสียงเบาๆก็ได้ จากนั้นจึงถวายอาหาร บิณฑบาตด้วยความเคารพ ถ้ามีดอกไม้ธูปเทียน ให้ถวายหลังจากที่ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้ว ถ้าเป็นสตรีให้วางดอกไม้ธูปเทียนไว้บนฝาบาตร เมื่อพระท่านปิดบาตรแล้ว ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจ คุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีหลวงพ่อจรัญ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ